ท่านรองหนึ่งครับผบนพครับ10 15
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชตรงหน้าไว้หัด
วายพวงมาลัยที่พานครับ
ระยะทางครับ
จากนั้น หลายพร้อมด้วยพระธรรมและพระสงฆ์ผู้เป็นมงคลในโลก สักเค ทีเประเทจะคาเมตรุวนะคห ยาจนะกาโลอายัมพทันตา ราชซึ่งสิงสถิตณทิพยวิมานมาศเมืองแมนแดนสวรรค์ชั้นกลางทุกแห่งหนเทพเจ้าผู้ดูแลรักษาทิศทั้งสี่ มีเท้าทัตอยู่ร่มเย็นเป็นสุข พรั่งพร้อมไปด้วยลาภยศสรรเสริญเจริญด้วยเกียรติยศปรากฏด้วยดีพระวันตุโน เรียนเชิญอธิษฐานจิตขอพรครับ ถวายแด่ดวงทิพยวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูนริศรมหาราชาสัพพะโทสังขมันตุโน อิติจิตตังเอหิเท
สวมชีพ พร้อมด้วยข้าราชการทหาร ได้มาชุมนุมพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งพระองค์ท่าน ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ให้พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชาติอื่น พระคุณแห่งพระองค์ ที่ทรงมีต่อประเทศชาติ และสมณพราหมณ์อาจารย์ทั้งหลายว่า จะไม่ขึ้นกับกรุงพระเกียรติยศกระจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ